สวัสดีครับช่อง A and T Diary ครับผมลุงอูและเจตานะครับกับรายการพ่อบ้านประเทศไทยครับเอ่อพอดีผมมีภารกิจใหม่คือการแข่งขันลดไขมันซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับการลดน้ำหนักว่าจะเป็นคอนเทนต์ให้ตัวเองไปด้วยเลยแล้วก็พอดีกำลังจะลดน้ำหนักพอดีแล้วก็พอดีไปเห็นรายการของพี่โก้ใคร ดูผมแรกๆครับพี่โก้ที่มากับครอบครัวเอ่อชวนปลูกผมรู้สึกจะชวนปลูกเป็นกระเทียมแก้วครอบครัวหันษาอะไรนี่แหละเออลองไปย้อนดูแล้วกันก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปสมัครแข่งกับพี่โก้วันนี้วันเสาร์ที่เท่าไหร่นะเจ๊เสาร์ที่สามสิบพอดีอ่าสิ้นเดือนแล้วก็รายการเป็นยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูกันแต่ว่าตอนเนี้ยผมอ่ะต้องทำน้ำหนักให้มากๆกินอย่างเงี้ยมาประมาณกี่วันแล้ว สามสี่ วันแล้วใช่ป่ะเป็นการกินที่เหนื่อยมากครับคือต้องทำให้น้ำหนักเนี่ยเยอะที่สุดก่อนก่อนไปแข่งตอนนี้น่าจะอยู่ที่แปดสิบเอ็ด แปดสิบสองแล้ว น่าจะแปดสิบเอ็ด แปดสิบด้วยซ้ำแม้น้ำหนักผมลงเร็วนะผมเป็นคนที่ burn burn น้ำหนักได้ดีเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ตอนเช้าผมจะชั่งแล้วก็ให้ดูอีกทีแต่ตอนนี้ดูของที่ผมต้องกินก่อน เต็มชามนะชามไปที่เล็กเนี่ย กินอย่างเงี้ยแล้วปกติเนี่ยกินกันแค่กี่มื้อเองสองมื้อเองเนาะมื้อเดียวแล้วเนี่ยผมต้องซัดอย่างเงี้ยสามมื้ออ่ะเป็นข้าวมันไก่บ้างเป็นขนมปังพิซซ่าบ้างต้องกินแบบผัก
ก็ request ขอมันๆไม่ใช่เหรอ
ดู แล้วดูของเจตาดิ
ไม่มีเส้นอะไรเลย มีแต่ผัก
เจตาลดน้ำหนักอย่างเดียวอ่ะ
ผักกับไก่
อ่ะก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูกันรายละเอียดกันว่ามันเป็นของรายการอะไรบ้างแต่ผมต้องให้พี่โก้น่าจะเป็นเทรนเนอร์ของผมด้วยมั้งถือว่าเป็นเทรนเนอร์ป่ะชวนดีกว่าเป็นคนชวนดีกว่าคือผมไปเห็นผมก็ทักไปเอ้ยพี่ขอรายละเอียดหน่อยแล้วเขาก็เฮ้ยมึงทำเลยอย่างเงี้ยมึงทำได้อูอะไรเงี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอพี่โก้แล้วเดี๋ยวให้เขาอธิบายให้ฟังดีกว่าเดี๋ยววันนี้ผมก็จะขอถ่ายสัดส่วนตัวเองไว้เขาบอกว่าสัดส่วนเนี่ยมึงจำไว้แล้วมันจะไม่มีอีกแล้วสำหรับมึงอะไรอย่างงี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปฟังรายละเอียดแล้วก็ไปดูการสมัครแข่งขันกันไป น้ำหนักนะตอนนี้ เย่ขึ้นมาแล้วเห็นไหม แปดสิบสองจุดห้า ครับ แปดสิบสองจุดห้า อ่ะเดี๋ยวมาดู body ร่างกาย ถ่ายไงดีเจตา body ครับอันนี้ด้านหน้าครับ อันนี้ด้านซ้าย อ่ะให้ดูตรงนี้ให้ดูตรงนี้ อันนี้ด้านหลัง หลังนี่เห็นเป็นจุดดำๆนี่ผมแพ้ยานะแพ้ยาแล้วมันทิ้งรอยไว้ น่ากลัว อันนี้ด้านขวาแล้วพุงมีพุงแล้ว เดี๋ยวเจอกัน พรุ่งนี้เดี๋ยวให้พี่โก้อธิบายกติกาการแข่งขันอีกทีเจอกันพรุ่งนี้ครับ ตอนเช้า ลงเหลือแปดสิบเอ็ด โอ้ย สวัสดีบ่ายวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด โอ้ยตอนนี้ผมอยู่กับพี่โก้แล้วครับผม
สวัสดีครับ
พี่โก้นี่เป็นเทรนเนอร์ป่ะ
ใช่แล้วครับ
อ๋อ นี่คืออาชีพอาชีพเพิ่มเติมเลยใช่ไหมจากคราวที่แล้ว
ใช่เลยครับ เป็นอาชีพที่ที่ชอบ
แล้วก็อันนี้ไปแข่งขันเนี่ย อันนี้ที่ผมเข้าใจที่พี่โก้อธิบายผมคราวที่แล้วอ่ะ แข่งลด burn ไขมันอย่างเดียวใช่ไหม
อ่า burn ไขมันแต่พอเป็นผู้ชายแล้วเนี่ย มันจะต้องมีเอ่อกล้ามเนื้อเข้ามาช่วยด้วยคือคือมันคือคือมันเนี่ยผู้ชายกับผู้หญิงจะต่างกันตรงที่ว่าผู้หญิงอ่ะเวลาเราเรา burn หรือ burn ไขมันออกไปเนี่ยนะครับผู้หญิงเขาจะแบบรูปทรงสวยเอ่อ แอล เอส สวยใช่ไหมแต่ผู้ชายอ่ะมันจะต้องมีพวกกล้ามเนื้อ
กล้าม กล้ามเนื้อชัด
muscle ขึ้นมาให้มันชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือต้องมีมวลกล้ามเนื้อ
ใช่
อ่า คือจะจะห้ามแบบว่าฟี่ๆเหี่ยวๆมาอย่างนี้ไม่ได้
ใช่ อ๋ออันนั้นอันนั้น condition ไม่ได้ครับ
อดอดก็คือ อดอาหารไม่ให้คำตอบแล้วสู้ไม่ได้แน่นอน
ใช่ เพราะว่าถ้าเราอดอาหารเนี่ยนะ บอกเลยว่าน้ำหนักลดแม้ลด แต่กล้ามเนื้อก็รูดก็หาย และส่วนที่ออกไปเนี่ยมันจะเป็นน้ำไม่ใช่ไขมัน
อ๋อ
อ่าอันเนี้ยครับ แล้วก็
อ่ะ
บอกเลยว่ามันจะโทรมมากอันนั้น
ก็กะว่าเขาจะไม่ได้วัดคุณภาพที่ว่าน้ำหนักคุณเท่าไหร่ เขาจะวัดกันที่ว่าไขมันส่วนเกินเนี่ยออกไปเท่าไหร่
ใช่
แต่จริงๆก็คือไขมันส่วนเกินมันออกไปน้ำหนักมันก็ลดลงอยู่แล้วนะ
ใช่ มันจะล้อกันเองครับ แล้วออกแล้วพอไขมันออกใช่ไหมครับ แล้วเรายัง fresh สดชื่นโดยที่แบบผิวพรรณเราจะผุดผ่องมากขึ้น ผิวพรรณดูดีมากขึ้นอย่างนี้ดีกว่า ไม่ได้แบบโทรมเหี่ยวย่นไม่ใช่อย่างนั้น
อ่า ไปดูที่ผลลัพธ์ <laughs> ตอนนี้คือปล่อยตัวซะจนเพแล้ว
ใช่
พร้อมแข่งอย่างเดียวแล้วตอนนี้
<laughs> ไปวัดกันวัดใจกันกับตอนนี้เรากำลังจะไปที่สาทรนะครับ สาทรธานีแล้วเดี๋ยว
อันนี้เป็นแข่งแข่งของรายการอะไรก่อน
เอ่อของบริษัท Legacy ครับเอ่อ
Legacy เออเขาเกี่ยวกับอะไร
รายการ ที่เรียกว่าจะใหญ่เป็นอันดับต้นๆของประเทศนะครับ ในการรายการแข่งขันเพราะคนสมัครพันสองพันคนได้เลย
ก็คือเป็นของบริษัท Legacy ที่เขาเกี่ยวกับเกี่ยวกับเออเขาผลิตเกี่ยวกับอะไรบ้างพวกสารอาหารเสริมอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ อ่าจริงจริงจริงๆ Legacy เนี่ยครับจะเป็นเอ่อบริษัทที่ ดูแลสุขภาพ แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับการอ่าดูแลสุขภาพส่วนมากครับ แล้วก็เกี่ยวกับโภชนาการอาหารการกินตัวเนี้ย มันจะมีบทบาทในชีวิตประจำวันเราด้วย
อ๋อ ก็คือทำ เกี่ยวเกี่ยวกับพวกอาหารเสริมเกี่ยวกับออกกำลังกายเกี่ยวกับเวทด้วย
ใช่ใช่ครับ แล้วก็มันจะดีตรงที่ว่าทาง Legacy เนี่ยชอบอ่าจัดคอร์สที่มีคนที่มีความรู้จริงๆ ทางด้านเนี้ยมาดูแลเราตลอดเวลา
และและคนที่ลงสมัครเนี่ยจำเป็นต้องมีเทรนเนอร์ไปด้วยไหม ต้องมีคนที่แบบ
เอ่ อ จริงๆไม่ต้องก็ได้นะ
ก็คือเป็นอิสระ
ก็คือ อิสระก็ได้ครับ
อ่า
ก็อยากจะบอกว่านักมวยเก่งๆอ่ะอย่างเช่นไมค์ไทสันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันเขาก็ต้องมีโค้ชของเขา
อ่า อ่า
นักปั่นจักรยานแลนซ์อาร์มสตรองเก่งที่สุดแล้วมันก็ต้องมีโค้ชของเขาใช่
ก็คือคนที่แนะนำ คนแนะนำดีกว่า
ใช่คือบางทีบางทีเขาดูอยู่รอบนอกเขาจะเห็นว่าเฮ้ยไอ้นี่มันปรับปรุงตรงนี้นะตรงนี้นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าใช้ประสบการณ์ชั่วโมงบินน่ะในการมาดูแล
พูด พูดง่ายๆคือไอ้แข่งตัวเนี้ยมันก็เหมือนกับเป็นนักกีฬา
ใช่ใช่ครับ
ใช่เราก็ควรจะต้องมีเทรนเนอร์มีเขาเรียกว่าอะไรพี่เลี้ยงดีกว่า เข้าไปเพราะว่าอาจจะไม่รู้เรื่องกฎกติกาอะไรอย่างนี้ด้วย
ใช่ครับกฎกติกาแล้วแล้วก็เทคนิคหรือทริคบางอย่างที่มันสามารถช่วยช่วยในเรื่องของการทำให้มันพัฒนาต่อไปได้
อืม ไม่เอาเดี๋ยวนี้ไม่บอกเดี๋ยวนี้ของใครของมันเนี่ยเราไปบอกเดี๋ยวมีคู่แข่งมาดูเราก็
อ่าโอเคโอเคโอเคอ่าได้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 
เราก็ซวยเดี๋ยวเขาก็ไปหาไม้มางัดเราดิ
ใช่ใช่ใช่โอเค <laughs> ได้เลยเดี๋ยวไปเจอกันครับสาทร
เออ เออ สาทรอ่าเดี๋ยวเป็นยังไงไปดูกันอีกทีไปเจอกันเลยครับ
อ่า
อ่าและเราก็มาถึงแล้วครับที่สาทรธานี อันนี้ต้องขึ้นขับรถโคตรนานเลย
อ่ะมาละถึงแล้วเราถึงอันนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นชั้นแปดก่อน
เดี๋ยว ชั้นไหน ชั้นแปด
มีชั้นเจ็ดกับชั้นแปดเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นแปด
ก็คือไปที่สำนักงานเขาก่อนรายงานตัว
อ๋อ ครับผมอ่ะ
ไปโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูที่กัน อ่านี่เราก็มาอยู่ชั้นแปดแล้วนะครับก็
เดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆนะครับว่าว่าฟิตเนสเป็นยังไงบ้างใหม่ใหม่มาก
อันนี้ข้างหลังเคาน์เตอร์นั้นก็มีเขาชั่งน้ำหนักอยู่เดี๋ยวเรารอคิวเราเดี๋ยวเรารอเคลียร์
เดี๋ยวรอสักครู่รอสักครู่
ให้พลิก เดี๋ยวไปแผ่นแผ่นกล้องให้ดูรอบๆก่อนดีกว่า อันนี้ผมต้องใช้หมดนี่เลยวะเนี่ย
อ่ะโอเค
<laughs> ไอ้เนี่ย
ก็
ผมต้องเดินให้ออกทดลองใช้ทุกเครื่องเลยวะ
โอ้โหไม่ขนาดนั้นครับก็อันนี้วันนี้โปรมาแนะนำครับว่าวันนี้ทั้งฟลอร์เลยนะชั้นแปดอ่ะมีอะไรบ้างส่วนเครื่องพวกนี้ก็มาจากอเมริกามาตรฐานอเมริกาเลยครับ
อ่าฮะ อืม
เล่นน่าเล่นครับน่าเล่นผมเล่นมาแล้ว
อันนี้คือเป็นของ Legacy อย่างเดียวเท่านั้น
ใช่ครับสำหรับสมาชิก
อืม
Legacy เท่านั้นเลยครับ
ไปงั้นเดี๋ยวเราไปเข้าเนื้อหากันไปสมัคร
โอเคครับ
อันนี้คือตารางผล
ได้มาแล้ว
อ่าอันนี้เราชั่งน้ำหนักกับวัดผลส่วนใหญ่ค่อน่ข้างดูแล้ว
ใช
balance แต่ช่องท้องมีปัญหาใช่ไหม
ใช่ครับก็คือช่องท้อง ช่องท้องตอนนี้อยู่ที่สิบสามนะไขมันช่องท้องอันนี้เขาเรียกว่า vis เอ่อ visceral fat เนี่ยแหละที่เดี๋ยวเราจะมานั่งคุยกันว่าสิบสามเนี่ยมันเหมือนกับคนที่กินเหล้าสูบบุหรี่ทั้งๆที่เราไม่ได้กินเหล้าสูบบุหรี่แล้วทำไมมันถึงมันถึงสูงขึ้นมาขนาดนี้ล่ะ
อือฮึ นั่งนั่งนอนนอนเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่มันมีมันมีมากกว่านั้นใช่ครับมันมีมากกว่านั้นเดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียด
<laughs>
detail ลึกกันนะครับ
อ๋อไม่ได้คนที่จับแต่ปากกาอะไรเงี้ยนะนอนดึกนอนดึกนอนดึก
อ่า เออด้วยด้วยด้วยทุกอย่างทุกอย่างมันมีผลหมด
อ่าก็คือ
อ่า
ก็คือไอ้ไอ้ตรงเนี้ยที่มันเป็นตัวบ่งบอกว่าเราเนี่ย
เอ่อคือ
อ่าไขมันที่เหมือนเหมือนคนกินเหล้าสูบบุหรี่เพราะว่าเราเป็นคนนอนดึกหรือเปล่า
อาหารการกินเป็นส่วนใหญ่ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คืออาหารการกินครับ ครับแล้วส่วนส่วนนอนดึกด้วยก็มันก็จะมีส่วนเข้ามาทำให้แบบว่าทำให้ตัวเนี้ยมันสามารถเพิ่มขึ้นมาได้แล้วลดหรือว่าลดยากอะไรเงี้ยมันอยู่ที่ตรงนี้ด้วยครับผมแล้วก็การออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ แต่คิดว่าเดี๋ยวคงเปลี่ยนวิธีการกินกับเข้าเวทจริงๆก็น่าจะหายไปใช่ไหม
เฮ้ยทำได้
น่าน่าจะไม่ยากนะ
ไม่ยากครับไม่ยากเพราะว่าตอนที่โก้ทำเนี่ยโก้สตาร์ทที่สิบ
อืม
สองเดือนครึ่งโก้เหลือหนึ่ง
อันนี้เดี๋ยวเข้าห้องน้ำไปฉี่ออกก็เหลือประมาณสิบ
ไม่ได้ <laughs> มันไม่ใช่น้ำ <laughs> ได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมาลงรายละเอียด detail กันนะครับเดี๋ยวเราลงมาชั้นเจ็ดกันโอเคครับ
เออ ได้เดี๋ยว ถึงบ้านแล้วครับ โอ้โห รอไปสองทุ่มกว่า ยังไงดี คือรายละเอียดของการสมัครนะครับ ก็คือเน้นที่การลดไขมัน แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Legacy อันนี้ก็คือต้องโฟกัสว่าเขาเป็นผู้จัดนะ เราต้องทำความเข้าใจเขาเป็นผู้จัด เราก็ต้องสนับสนุนอุดหนุนเขาด้วย เราก็ต้องใช้แบรนด์ของเขาในการช่วยในการลดไขมันนะ ทีนี้ทำไมแค่สมัครเนี่ยมันนาน แต่จริงๆมันไม่ได้นานสมัครแป๊บเดียวครับ แต่ว่าวางแผนเนี่ย วางแผนในการลดไขมันเนี่ยซึ่งมันไม่ให้ลดเหมือนลดน้ำหนักทั่วไป คือมวลกล้ามเนื้อต้องเพิ่มขึ้น ไขมันลดลงในมากที่สุดเท่าไหร่แล้วก็ร่างกายเราเปลี่ยนไปยังไง อันนี้คือคือโจทย์ แต่ว่าของ Legacy ที่เขาเป็นผู้จัดเนี่ย เขาก็อยากให้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเขาว่าเราก็ต้องไปตอบโจทย์เขาในรอบหลังๆอีกว่ามีผู้เข้าแข่งขันหลายคน ระยะเวลาในการแข่งขันเนี่ยสามเดือนในการลด แล้วก็จะคัดผู้เข้าแข่งขันเนี่ยประมาณสิบคนขึ้นไปแล้วก็ไปแข่งกันอีกทีว่าน้ำหนักใครดีที่สุดหรือว่าใครได้สัดส่วนดีที่สุด เหมือนเหมือนประกวดนางสาวไทยอ่ะนะตอบคำถามใช้ผลิตภัณฑ์อะไรอะไรเงี้ยซึ่งแน่นอนเราก็ต้องใช้ของเขานะครับเพื่อที่จะตอบอย่างนี้แล้วก็เนี่ยเป็นเหมือนวิทยาทานที่ใครต้องการลดน้ำหนัก ต้องการเพิ่มสัดส่วนทำให้หุ่นดีร่างกายดี ติดตามคลิปนี้ ติดตามช่องผมได้เลยคลิปนี้ด้วย แล้วก็ต่อต่อไปแล้วผมจะลงเป็นวันๆให้ แต่ถ้าให้ลงทุกวันคงไม่ไหว แต่เดี๋ยวจะลงไปเป็นแบบว่าผมกินอะไรออกกำลังกายแบบไหน แบ่งเวลายังไงแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า